วันนี้ตื่นกี่โมงวันนี้
ตี 5ครับ
ตี 5แล้วโอ้ยโม้เปล่าตี 5เนี่ย
เจ้าก็ถึงตรงเนี้ยนะ
วันนี้ วันนี้เรามาครั้งที่อะไร สี่
มาเช้าก็ถึงประมาณนี้มาสายก็ถึงประมาณนี้ ผมแกะสักอย่าง
สไลด์มันลืมตีเลยนะ
ฮะ
สไลด์มันไม่ติด
มืดดีนะ
ใส่ล้างรถแน่ เอาล้างรถมา ล้างรถ ล้างรถเลย
เอามาอันเดียว อันเดียวมันได้กึ่ง
เอามาเนาะกั้ม
วันนี้เราก็มาทำระบบไฟไปครั้งที่3นะบ้านเด็กกำพร้าเย็นดียินดีนะ ก็ วันนี้เรา
ของสัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
นายช่างวันนี้เราจะมาทำอะไรบ้าง
วันนี้เราจะมาเก็บสายเมนแล้วก็เดินระบบไฟเป็นบางห้องครับ
นี่เราเริ่มงานตั้งแต่ เช้าเลยนะครับ8 โมงกว่า ตอนนี้เราจะขึ้นเสา ยึดสายไฟบนเสาใหม่ โอ้วันนี้เด็กริเวอร์นะครับเด็กริเวอร์นะครับ ดูนะครับเนี่ย เด็กริเวอร์นะครับเนี่ย ขึ้นเสายังเป็นริเวอร์อยู่นะครับ ดูครับเนี่ย เดี๋ยวจะไปร่วมงานวันเกิด มีตุ๊กตาไปแจก แล้วก็มีหน่วยสนับสนุนมานะเฮียติ๊ก เฮียติ๊กกับคนสังเวียนพ่อทองซิ่วอะไรนะนามสกุล นี่วันนี้วันเกิด คุณแม่ตายเขาก็ เลี้ยง แก้เตียว นะครับเล็กก๋วยเตี๋ยวนะครับ
มันมาอยู่มัน ไปอะไรอย่างเงี้ย ไก่อย่างมัน
เส้นนะให้ใส่น้อยๆลูกชิ้นนะใส่เยอะๆ
โคอากาศดีโคเนี่ย
ใครที่สนใจจะมา เลี้ยงกับข้าวเด็กๆนะครับ ติดต่อได้นะครับ
ร่วงสั่งก่อนไม่ทัน ไหนพี่เราเปล่า
เอาหมดเดียวทุกสีเลยผสมกันในแก้วเดียวน่ะได้รสชาติเลย ต้องมีการกินหลายรอบไงกินรอบเดียว ได้แม่งทุกสีเลย
เอา
ครับ
นี่เป็น ทีมงานรอบบ่าย
กินน้ำเหรอครับ
เดี๋ยวนี้เหี่ยวออกขึ้นแปลงออก
วันนี้ หน่วยสนับสนุนของเรานะครับ
มันจะมีพัดลม
ถามว่าอาทุนมันจากไหน ก็
ลงมานี่เลย
ยังไม่มีครับ <laughs> เชื่อเขาไว้ก่อนนะครับผมทุนหาที่หลังนะครับ
แล้วก็อันนี้
ได้ดูได้ดูป้าเอาไว้ถุงเลยป้าเอาไว้ประมาณสักไม่5 นาทีละเพื่อพัดลมมาเสียบได้อันนี้ก็ได้
ท่านจะเป็นพฤษภา บอก มันไม่เคย
วันนี้เป็นเตี้ยงหลัง
ไหนก็ได้
วันนี้มีแต่นายช่างใหญ่ครับผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับ มาช่วยกัน
นี่มีป้านี่กี่
ข้าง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 
น่าจะดีนะเพราะว่า เป่า อันนี้เป่าไม่นี่ก็เป่า
สี่มุมไม่มีมุมแดงมุมน้ำเงินนะครับ
มันมีมุมขาวมุมดำอยู่ครับ
อันนี้มันลงนี่
ไม่เนี่ยเรามาแค่ทีมอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวให้กับตัว
โตกโตยังมาตัวลาย เหมือนโต๊กโตเลยใส่เสื้อลายด้วย
มันเจ็บ
วันนี้เสื้อกับตารางเสื้อของไม่ ยามตะวันตกดิน
นี่ตัวปัก
ทำงานเสร็จแล้วไงว่าหน้าผาก
ตอนนี้ก็จะ6 โมงเย็นแล้วครับ แสงไฟเราเริ่มมาแล้วตอนนี้ครับนี่ แสงไฟเรามาแล้ว
บริการมาได้ที่กับผมแบบที่ทำไปทำด้วย รถไฟ ปักไฟมันจะออกแล้วให้มันขึ้น ได้ขึ้นเจ้าแล้วเดี๋ยวคุณจะมาใจไงอ๋อเดี๋ยวคุณมาใจจะได้บอกว่าขึ้นใจ
ไฟเรามาแล้วไฟเรามาแล้วแสงสว่าง
มาแล้วทีมงานโอมาก
วันนี้งานของเราก็ห้องแรกนะครับข้างวัน แสงสว่างเราออกแล้ว นะ แต่ว่า ก็เก็บงาน ทำไปเรื่อยนะครับ ยังไม่จบนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คงต้องมาอีกหลายครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ 18 นาฬิกาแล้ว พระจันทร์ขึ้นละ เรายังอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าอยู่นะครับ ก็ งานก็ยัง ไม่ได้เสร็จ ดีนะก็ทำ ตามแรงตามงบของเราไปเรื่อยๆนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้ ห้องนี้อยู่ <laughs> เยอะเหมือนกันนะครับเดินไฟเดินท่อเดินปลั๊กเดินอะไรนะครับ ก็ยังเหลืออีกโน่นครับ นี่อาคารแรกครับยังเหลือโน่นอีกครับ โน่น เหลืออาคารที่2อีกนะครับ ก็ยังคงรับบริจาคจากผู้ใจบุญทุกท่านอยู่นะครับผม ช่วยได้นะครับ ทำบุญแม้มันจะ ไม่ได้เห็นผล ในทันด่วนแต่ว่าการทำบุญ ที่จริงก็คือเมื่อเราทำอะไรแล้วสบายใจนะครับก็นั่นก็คือการทำบุญนะครับทำให้คนอื่นนะการให้
ต่ำสูง
มาอีกแล้ว <laughs> รถคันนี้
เอาอีกแล้ว
<laughs> มาเอาอีกแล้ว
อีนี่มันหรือเปล่า
ตอนนี้คือ ขับมาดีๆไฟหน้าดับหมดฝูงต่ำหายหมด เอาอีกแล้ว <laughs> คันนี้
ไปตามหรือเปล่า นิ้วกับค่าทักตูนี่ แต่ว่ามัน
มีเส้นเดียวครับมีสีดำแดงอะครับกับเส้นใหญ่
แถมเส้น สีเหลืองเนาะ นี่เนาะ
ตอนนี้ก็เวลา จะ3 ทุ่มแล้ว <laughs> ตอนนี้รถเราก็ซ่อมแล้วเราซ่อมได้ทุกอย่างนะครับแต่ว่าตอนนี้จิตใจของเราไม่ค่อยจะแข็งแรงละ
ตั้นกลับกลางเลย
<laughs> เพราะว่ามีเสียงคาราโอเกะจอดมา1 ชั่วโมงประมาณเกือบ1 ชั่วโมงแล้วจอดซ่อมจอดเช็คกันอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็โอ้ยังอีกยาวไกลครับกว่าจะถึงบ้านโอเคขอบคุณมากนะครับ
สุดยอดครับ
นำหน้าไปก่อนเลยครับค่อยๆไป
ตั้งไปจัดได้
สุดยอด
ไฟ